ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการซื้อกำลังขุดนะครับแบบคร่าวๆนะซื้อกำลังขุดแบบคร่าวๆให้ท่านเอา ไปนำไปซื้อกำลังขุดได้เลยนะครับก่อนอื่นนะครับท่านไหนที่สมัคร BX แล้วนะครับแล้วก็เอานำลิงก์โค้ดกระเป๋าเงินนั้นนะครับคัดลอกมาแล้วก็มาวางอย่าลืมเซตค่าด้วยนะครับมาเซตค่าตรงนี้ นะครับกดเข้าไป1ครั้งนะครับ จากนั้นให้เรามาเซตค่ากระเป๋าเงินของเราปุ่มแรกเนี่ยมันจะให้เราเซตค่าไว้ที่ว่าให้เว็บนั้นเนี่ยโอนให้เราอัตโนมัติเมื่อเราถึงยอดนะครับนะถึงยอดทางเว็บที่จะโอนนะให้เว็บนั้นโอนให้เราอัตโนมัติตรงนี้นะครับ นะถ้าใครไม่ต้องการให้เว็บโอนให้อัตโนมัติท่านก็มาติ๊กตรงนี้แล้วกดเซฟนะครับเมื่อถึงยอดขั้นต่ำนะครับก็คือนับจากเลข0เนี่ยข้างหน้าเนี่ยไป3ตัว1 2 3ก็จะมีเลข5เป็นต้นไปเนี่ยครับตรงเนี้ย ท่านก็เข้ามากดถอนเองแล้วก็ สำหรับคนที่เซตค่าไว้ให้เว็บจ่ายให้อัตโนมัติเมื่อท่านถึงยอดที่มันกำหนดแล้วนะครับตรงนี้นะครับ เหมือนกันครับนับเหมือนกันแล้วก็เว็บก็จะโอนเข้าไปที่กระเป๋าเงินของเราโดยอัตโนมัตินะครับนะ วันนี้นะครับก็จะพามาบอกวิธีการซื้อกำลังขุดนะครับนะ ทำตามผมได้เลยท่านกดเข้ามาที่รูปเมฆนะครับซื้อกำลังขุดปั๊บเนี่ยมันจะโชว์นะครับซื้อขั้นต่ำอยู่ที่10นะครับ ใส่ลงไป10หรือใครจะเอา20ก็ได้นะครับ มันก็จะบอกราคาต่อหน่วยเนี่ยครับต่อหน่วย BTC นะที่ท่านต้องซื้อ นะครับที่ท่านต้องซื้อเนี่ยมันก็จะบอก ขออภัยครับ สักครู่ครับ สมมติว่า10ก็แล้วกันนะครับนะ10นะครับจากนั้นให้ท่านกดตรงนี้ครับปึ๊บเนี่ย มันก็จะรันไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งครับเนี่ยมันก็จะระบอกราคา 10G ให้เราเนี่ยบอกราคา BTC ที่เราต้องซื้อนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรา มาสแกนโค้ดนะครับ อันนี้จะเป็น กระเป๋าเงินให้เราคัดลอกกระเป๋าเงินตัวนี้นะครับของเว็บกระเป๋าเงินของเว็บตัวนี้นะครับคัดลอกแล้วก็ไปวางที่ เราใช้ BX เราก็ไปวางโอนในการโอน BX นะครับหรือใช้กระเป๋าคอยก็ เอาไปวางในกระเป๋าคอยในการโอนบิทคอยเข้าไปในเว็บนะครับไม่งงนะครับนะให้คัดลอกเอาลิงก์เนี่ยไปวาง ในการส่งบิทคอยมาที่เว็บนะครับนี่เป็นโค้ดของเว็บนะครับนะอย่าลืมนะครับอันนี้เป็นโค้ดของเว็บนะมันก็จะบอกราคาต่อหน่วยที่ท่านซื้อตรงนี้นะครับนะ ตรงนี้นะครับ 10G ท่านซื้อ 10G มันก็จะมีบอกตรงนี้นะครับขั้นต่ำก็คือ 10G แต่ผมไม่ซื้อนะเพราะว่าผมมีอยู่แล้ว 14G นะครับ นะท่านไหนที่ไม่ได้เซตค่าไว้นะครับ ให้มาเซตค่าไว้ด้วยนะครับมันสำคัญมากก็คือเอาไว้ในการรับเงินเนาะมันสำคัญจริงๆมันต้องใช้นะครับในการรับเงินต่างๆนะครับถ้าท่านไม่ได้เซตไว้ท่านก็ ต้องเข้ารีบเข้ามาเซตนะเพราะ มันต้องแบบ ให้ทางเว็บโอนเงินเข้าให้นะครับนะ เน็ตผมมันช้าเหลือเกินนะ เดี๋ยวผมขอหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับเน็ตช้าครับเน็ตก็มาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นยอดที่มันขุดให้ผมอัตโนมัตินะครับนะ วิธีการซื้อก็เพียงเท่านี้ครับในการซื้อกำลังขุดนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับช่องทำงานออนไลน์ 100% นะครับ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยแล้วก็ฝากกด subscribe ผมด้วยนะครับก็เร็วๆนี้นะครับผมจะทำทั้งคลิปเก็บบิทคอยน์แล้วก็คลิปท่องเที่ยวนะอย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยนะครับฝากกดแชร์ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับก็มีคลิปแรกๆนะครับเป็นคลิปที่เพื่อนผม ทดลองถ่ายเพื่อนนะครับผมไปเล่นกับเพื่อนนะ ก็ฝากเข้าไปดูด้วยนะครับนะฝากกด subscribe ฝากดูด้วยนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ